โอ้ยยังนอกบัดลมยังนอกบัดตาย ปัดโท โอ้ ฮะ ไม่ไม่ ไม่มา เออมา หลังจากหิมะตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ยท่วม สูงเติบอยู่เดินี่ หนาอยู่ เฮ็ดงานนึกเก่าแล้วพี่น้อง โอ้นี่เพิ่นมากวาดออก เพิ่นกวาดได้ไหมเนี่ยย่างทางเพิ่น <coughs> ยังย่างไง เพิ่นกวาดเป็นทางเลย หิมะตกก็ทำงานนึกเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ พุ่นนะ หนาอยู่ อู้ตกแห้งอยู่เด้นี่เบิ่งทั้งคู่ หมื่นเด้อว่างหมื่นเด้อ ทำงานเหมือนเดิมโอ้ ได้บ้านเขาก็ทนครับ มันเป็นน้ำแข็งนี่ เออ มา เปิดผ้าเปิดผ้า มาผมมา คือเดือน เดือนกว่า แม่นบ่ ประมาณเดือนกว่าเนาะเดือนนะ ประมาณเดือน เดือนห้ามื้อสิบมื้อเดือนหนึ่งอีกสิบมื้อ บ่ต้องเปิดสุดดอกเพราะอากาศมันเย็นอยู่ข้างนอก แล้วแล้วพี่น้อง โอ้เห่าโอ้ นะปวด โอ้ ลม ว้า ลมพี่น้องเอ้ย ลมหอบหิมะ ทั้งหนาวทั้งเย็น เป็นน้ำแข็งไว้เลยพี่น้องพูด ติดลบ สิบเอ็ดองศา อันนี้สิบโมงนี่ อีกรถถอยเด้อน่ะรถถอยเด้อน่ะ เออเริ่มปิดปิดประตูแน่ เริ่มปิดประตูเห่า เออ ลมอิหยังเนาะบาดนี่หอบอิหยังมาบาด อู้ อู้ ลมพี่น้องลม ยังไงนี่ก็บืน หิมะมาหยังบุ พี่น้องขาว แต่มันเป็นลม โอ้หลังเห่าขาว อิหยังอะไปถืออิหยังอะ พี่น้อง จะอุปสรรคนี่นี่ฝนตกก็ย่างยาก ไอ้ หิมะนี่ละลายนี่ก็ จื้นคือเก่า อือ หนาวเย็น เอ้ามีคนอยู่บ่เพิ่นคือบ่ปิดประตูให้ อาจจะมีคนอยู่อยู่ เรียบร้อย อย่างหนา งามบ่
ที่เฮาเนี่ยแล้วมันเลิศกว่าหมู่นี่
โอ้ อิหยังเนาะบาด ลมอิหยังเนาะบาด ตาย ปัดโธ่ โอ้ <laughs> เปียกเบิด โทรศัพท์เปียกเบิด เละตุ้มเป๊ะเลย เอาอากลากเตรียมตัวเลย เอาละพี่น้อง คลิปนี้หนาวแล้ว เข้าห้องก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า